นี่แม่มี เนี่ย น้ำต้มตับเอามาคลุกข้าวให้ลูกกิน อ่ะแล้วก็ใส่อาหารเม็ด กินนะลูก กินให้อร่อยนะ กินนะลูก นี่ให้น้องเล็กอันนี้ให้คนท้องอันนี้ของ B2 เอาไป2 อัน ของน้องเล็ก อันนี้ของแม่คนท้องของ B2 นอน เอามาเอาอาหารเม็ดมาเติมให้อีก2 ถุงของเก่าก็ยังเหลืออยู่เยอะอันนี้ไฟโฟเดี๋ยวเอาไว้ข้างล่าง นะมาชอบตุนของเอาไว้ให้ลูกในถังนะมาเก็บไว้ในถังให้นะ อุ้ย อ่ะอันนี้แม่ให้น้องเล็กค่ะ อันนี้เอามาให้คนท้องค่ะอันนี้ของ B2 ลูก กินแล้วลูกกินครับ นี่ของพี่เปอร์ อันนี้ของพี่เปอร์ อันนี้ของ B2 นี่ของคนท้องค่ะอันนี้ของน้องเล็กค่ะ อันนี้ของ B2 กินช้าๆสิลูกอ่ะของตัวเล็กค่ะ ของคุณแม่คุณแม่คะ ของแม่ค่ะของแม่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 โอ้โหลูก B2 นี่ค่ะ แม่อ่ะของลูกค่ะ เดี๋ยวแม่กลับแล้วนะคะนี่แม่ปิดพัดลมแล้วห้องสะอาดหมดแล้วลูก ห้องสะอาดหมดแล้ว อันนี้ของน้องเล็กค่ะ อันนี้ของคนท้อง อันนี้ของ B2 มาให้2 แท่ง ของน้องเล็ก2 แท่ง กินแล้วลูก กินแล้วให้น้องเล็ก3 แท่งเลยอ่ะ ฝันดีนะลูกอาหารแม่เทให้เต็มๆแล้วนะหิวก็กินนะลูก แม่ให้ตาลครับ น่ารักที่สุดป่ะ แม่ให้ประยุทธ์ เออลูก กินซะลูกกินซะ รอกินขนมอ่ะกินกินกิน กินลูกกินกินกิน โยงกินเยอะๆลูกน้ำตาลกินสิลูก น้ำตาลครับอ่ะแม่เติมให้อ่ะ น้ำตาลกินกับตัวน้อยมาตัวเล็กอ่ะ กินลูก กินลูกกิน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  กินนะลูก เปียกใช่ไหม อ่ะ มาเช็ดตัวให้มามีผ้า เดี๋ยวมาปิดกล้องก่อนนะเดี๋ยวมาเช็ดตัวให้นะคะขนมมาลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ กินขนมไหมคะ เอามาให้ขนมค่ะลูกอ่ะ เออน่ารักจังเลย อ่ะโย่งอ่ะเออแม่แดงเอาไหมคะ แม่แดงขนมไหมอ่ะพี่วัวแม่ให้ลูกอ่ะให้พี่วัว พี่วัวไหม เออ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 อ่ะแม่แดงอ่ะแม่แดง อ่ะแม่แดงแม่ให้ลูก โอ้ <laughs> ใครยังไม่ได้ขนมอีกมา ใครขนมอีกลูก ใครขนมอีกอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะโย่งอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะใครขนมอีกอ่ะอ่ะสามสีอ่ะ ลูกรักของแม่กินไป อ่ะลูกรักของแม่ ลูกรักของแม่อ่ะแม่ให้อีกอันหนึ่ง กินไป อุ้ยอุ้ยมีคนกระดิกหางรอ <laughs> เฮ้อนี่แม่มีขนมแท่งไอ้นี่ให้หนูด้วยอ่ะแซลมอนกินไปนอนกินไป นอนกินไหมลูก <laughs> นอนกินไหมลูกตรงนี้พื้นไม่เปียกฝนมันตกนะ เออนอนกินไปเออเออเออกินแซลมอนเหรอเออกินขนมแท่งแซลมอนเหรออร่อยไหมโบบอกแม่อร่อยจังเลยกินเลยลูกนอนกินตรงนี้พื้นไม่เปียก นอนกินนะ